สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ Porsche Cayenne Hybrid ปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่คือกล้องมองหลังนะครับ มาติดตั้งระบบ interface นะครับผม แล้วก็ติดตั้ง WiFi Mirror Link นะครับ อ่า นี่ก็จะลิงก์ผ่านมือถือนะครับผม นะ เป็นของ iPhone นะครับ อ่า มาดูกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเลี้ยวก็จะมีเส้น
ชีวิตกับการเต้น
เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า พอคืนเกียร์ไป ระบบก็จะกลับมาที่หน้าวิทยุ
โอเคไหม
ครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับมือถือ ก็จะขึ้นที่จอรถยนต์หมดเลยนะครับผม
กับเรื่องราวหลังบ้านที่ทุกคนไม่เคยรู้ พี่ก็จะถามตรงๆเลยว่าก่อนแต่งเนี่ยกันกี่ครั้งอาถามถามจริง
อ่า เกียร์ อาร์ อีกรอบนึง คืนเกียร์มา
รายการบ้าบอคอแตกเลยมาถามเรื่องหญิงกันพี่
โอเคครับ
ใคร